You เด้อสวัสดี เอ ไอ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องว่าสิมารีดผ้าแล้วบัดนี้ฮอดยามรีดผ้าแล้ว ไปเฮ็ดอั่น ไปเฮ็ดอั่นงานหัวตั้งแต่แล้วล้างห้องน้ำหัวแต่มาเลยอาบน้ำล้างแล้วก็อาบน้ำมาขึ้นไลฟ์ต่อพี่น้องเอ้ยมาหาพี่หาน้องต่ออีกช่วงจังหวะรีดผ้าพอดี ขึ้นยามรีดผ้าพี่น้อง รีดผ้ารีดผ่อนพี่น้องสิใส่ตุ้มหูอันนี้อั่นเขาเจ้าให้มาดอกบ่แม่นซื้อเอาเองดอกเขาเจ้าให้มาเพิ่นให้มาอั่นไว้ถ้าเหน็บหูซื่อซื่อดอกว่าของปลอมดอกบ่แม่นของจริงโอ๊ยเสียเสียดายเด้อไข่มุกออกไปลูกหนึ่งไข่มุกออกไปลูกหนึ่งเลยพี่น้องโอ๊ยเสียดายไข่มุกออกไปลูกหนึ่งมีแต่ใส่กับมีแต่ใส่ไว้กับใส่ไว้บ่เคยใส่จักเที่ยมันเป็นนั่นแนวหนีบหูพี่น้องเอ้ยเป็นตาเก็บอยู่นี่มันใส่เป็นแนวหนีบหูบ่แม่นอั่นอันนั้นโอ๊ยเขาใส่แบบใดน้อเขาให้มาพี่น้องเขาให้มาเดี๋ยวเด้อสิใส่ลองเบิ่งเขาเจ้าให้มาอ๋อใส่แบบใดน้อก็สิเจ็บเติบอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเจ้าให้มาพี่น้องของใช้เล่นหูป้าเดือนก็น้อยน้อยหูหูลิงเขาเอิ้นหูลิงป้าเดือนเป็นคนหูลิงหูน้อยเขาเอิ้นหูลิงโอ๊ยเขาเอิ้นหูลิงหูน้อยพี่น้องใส่ไว้ก็ยามเราเราอั่นอั่นติงคิงแรงมันก็หลุดหนีเนาะพี่น้องเนาะแนวหนีบโอ้ยหนีบลงไปก็เจ็บหูตั่วล่ะเนาะป้าเดือนก็ใส่บ่เป็นหูข้างนี้ป้าเดือนบ่คือกันกับข้างนี้เดะพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนนั่นหูข้างนี้เป็นจั่งหนึ่งหูข้างนี้เป็นจั่งหนึ่งหวัดดีค่ะคุณวีโว่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิ่งป้าเดือนใส่ตุ้มหูลองเบิ่งมื้อนี้เป็นจั่งใดงามบ่อันตุ้มหูหนีบซื่อซื่อดอกป้าเดือนนั่นข้างนี้มีมีรูหูอยู่แต่ข้างนี้ตันแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอันอาจารย์พรให้มา <laughs> เขาเซาเป็นอาจารย์ดอกเขาเจ้าเกษียณแล้วเขาเจ้าเลยว่าบ่ได้ใส่ดอกเอาให้มา เจ้าให้มาแบบนี้หูเจ็บ โอ้มันก็เจ็บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาเจ้าให้มา ได้ใส่พี่น้องมาเบิ่งซื่อดอก เพิ่นให้มา โอ้ยอันนี้หล่นน่ะ ใส่ให้พี่น้องเราเบิ่ง อันตุ้มหูเล่นๆดอกไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้เพิ่นซื้อมาของอาจารย์ อาจารย์เพิ่นให้มา เพิ่นปลดเกษียณแล้วเพิ่นเลยว่า โอ้ยบ่ได้ใส่ชุดนั้นชุดนี้ หลายคู่อยู่ว่าซั้นเดี๋ยวเอามาให้เดือนจักคู่กันนะว่าซั้นเพิ่นเลยเอามาให้ ก็เลยใส่ให้พี่น้องเราเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าไข่มุก หล่นหนีจากจักอันแล้วบ่นี่ ไข่มุกดีๆหล่นหนีจาก เดี๋ยวสิหาแนวมาห้อยไข่มุกไว้ มันมีแนวห้อยบ่น้อเนาะมีกล่องห้อยบ่น้อไข่มุก เด้อ ของบ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้เพิ่นให้ซื่อๆดอกพี่น้องก็ใส่ พอให้เพิ่นเห็นว่าเออได้มาก็ยังใส่อยู่ ได้มาก็ใส่ให้เพิ่นเนาะ ของอาจารย์พรเพิ่นให้มาขอบคุณอาจารย์พรหลายๆเด้อพี่น้อง เป็นอาจารย์มหาลัย เพิ่นปลดเกษียณแล้วเพิ่นเลย เครื่องประดับประดาเพิ่นเพิ่นเลยเอามาให้ กระโปรงเสื้อผ้าเพิ่นก็เอามาให้หลายอยู่พี่น้อง กระโปรงเพิ่นบ่ใส่ประเดี๋ยวก็ เอานำเพิ่นมาหลายชุดอยู่ แต่แฮ่งโดนไฟไหม้เบิดพี่น้องมาให้แต่โดนๆไฟไหม้บ้านเจ้านายไหม้ชุดไปนำเบิด ชุดหลังเพิ่นก็เอามาให้ใหม่อยู่ แต่ว่าประเด็นบ่ได้ใส่ บ่มีเวลาไปทางไหน